สวัสดีครับ วันนี้เป็นวัน วันอะไรเอ่ย ต้องเป็นวันอาทิตย์นะสิ ก็ ไหนตรงไหนเขียนว่าเป็นวันอาทิตย์ ต้องดูตรงวงวงเนี่ยนะ เดือนมีนา เดือนสามละ ขึ้นสี่ค่ำเดือนสี่ปีมะโรง หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวอีกหนึ่ง สอง สาม อีกสี่วันก็วันพระขึ้นแปดค่ำ ก็ตามโหราปฏิทินสุริยคติไทยจันทคติไทย ตรงกับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือคริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า ปีมะโรง แล้วมันขีดปีมะเสงยังไงผมไม่เข้าใจ สสก เฉพาะกิจศักราชหรือเปล่า จสก็คือจุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก ถึงสัปปะ ตะศก จุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วรอสอเนี่ย รัตนะ อะไรอย่างนั้นป่ะ รัตนโกสินทร์ศักราช เป็นปกติ มาสะอธิกวาน สุริยคติเป็นปกติสุริสุรทิน วัน ถ้ามองตามกาลโยคหรือวันธงชัยวัน วันวันศุกร์ คืออะไร วันอาทิตย์บดีวันศุกร์ วันอุบาท วันพฤหัส วันโลกาวินาศวันนี้แหละ เดี๋ยวหน่วยเลือกตั้งจะโลกาวินาศล่ะ ไอ้หมอ นี่หมอหย่อยมั้งคู่แข่งหมอหยอง ใครว่ามันอยู่ที่หมายโหรา ครับ ก็ว่ากันไปตามเรื่อง โหรานะ ก็มาดูในเรื่องของ eBay ต้องดูที่ เมื่อเมื่อกี้พอเปิด Mozilla Firefox eBay เขาบอกว่ามีคนมาเสนอผม เดี๋ยวลด เก้าเปอร์เซ็นต์ กล้อง Nikon Nikon คูณคูณพิก แอล ยี่สิบหก เคยใช้อยู่รุ่นนี้ แอล ยี่สิบหก ใช้ดีมากเลยครับ เนี่ยรุ่นนี้ เขาเสนอราคาที่ยี่สิบเหรียญ แต่ว่า buy now ยี่สิบสอง you offer ลดให้เหลือยี่สิบยังไม่รวมค่าจัดส่งนะตรงนี้ สมัยเมื่อห้าปีที่แล้ว หกเจ็ดปีที่แล้ว ไป แก่ยายป้าที่นั่งหน้าดำๆอยู่ตรง นั่งอยู่คนเดียวกองสูง ทางขึ้นตึกนะ เขาเสนอให้ผมยี่สิบบาทเองตัวหนึ่งอะทุกตัวพังมาล่อมาแล่หมดเลย ไม่รู้ไปกวาดมาจากไหน ผมซื้อทีห้าตัวเลยตัวละยี่สิบยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบบาทนะครับ ก็ใช้กล้องพวกนั้นน่ะซ่อมแค่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมารุ่นนี้เลยเนี่ย ใช้ได้เรื่อยมาเดี๋ยวนี้มันไม่มีอย่างนั้นแล้ว มันหมดไปจากโลกแล้วไอ้ของแบบนั้น แถมรัฐบาลก็มาเข้มงวดอีก แล้วมี eBay มีเสนออะไรอีก เมลตรงไหนเลย MacBook ไม่ไม่สนใจ Artist Notification ไม่มีอะไรนะ ก็ปิดตรงนี้ไป เออเมื่อเช้าเขาประกาศ ที่องค์การบริหารเสียงตามสายเสาไฟหน้าบ้านเสาไฟเบอร์สามหน้าบ้านผม ประกาศว่าวันนี้จะเป็นวันเลือกตั้ง องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น เลือกตั้งนายกองค์การบริหารปกครองส่วนท้องถิ่น ผมสงสัยผมก็ พยายามพิมพ์หาชื่อ อธิบดีกรมการปกครองชื่ออะไร คนปัจจุบันพบว่า ชื่อนายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ ดูดูไปแล้วมัน เป็นพวกมีเมียรู้ตูดนะเนี่ย พอหลายๆภาพอ๋อเนี่ยถ้าไอ้พระองค์นี้เป็นพระของไอ้ชัยวชิราลงกรณ์ สายวังเลยว่างั้นเหรอ สายวังพวก เขา ผมไม่เข้าใจว่า เขาไปข่มเหงพวกสารสินยังไงพวกสารสินถึงได้ยอมเป็น backup ในเรื่อง ซี พี ในเรื่องร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ให้คนพวกนี้ปกครองเนี่ย คนพวกนี้น่าจะเป็นอันธพาล เนี่ยคนพวกนี้รวมทั้งไอ้พระองค์นี้ด้วย ไม่ ไม่รู้ว่าทำไมสารสินไม่ยอม ไม่ยอม แล้วก็ส่วนใหญ่ สงสัยเรื่องเขาเอาเงินที่ไหนมานะ แล้วทำไมมันยี่สิบกระทรวงมันไม่เหมือนเดิม ทำไมไม่ไม่จัดการให้มีการเลือกตั้ง ทำไมเลิกสหประชาชาติ หรือว่าเขาจะขอเวลาขอการแก้ตัวก็ไม่รู้ผมไม่เข้าใจ แต่ที่จังหวัดเขตบางพลับจังหวัดนนท์เนี่ย ผมมีความคิดเห็นว่ารายชื่อส่วนใหญ่เป็นแขก แขกคุมคุกเรือนจำนนทบุรีอยู่ บางส่วนก็ส่งไปเป็นอัยการ ตำรวจสภ.ชัยพฤกษ์เพิ่งเปลี่ยนเป็นตำรวจปกติ เมื่อก่อนเป็นตำรวจแขกเลยนะ นี้ตำรวจมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ เปลี่ยนมาอีกแนวหนึ่งแล้ว มันก็ทำให้อยู่สบายขึ้นนะ ตัวผม เอ่อ แต่ว่าก็ยังมีเงินเข้ามาเป็นเงินเดือนตำรวจ ทหารไม่ค่อยมี ไอ้เลิกยุบยี่สิบกระทรวงไม่เป็นไร แต่ว่าทำไมไม่มีการเลือกตั้งจากประชาชน ประชาชนก็พร้อมที่จะ ยินดีที่จะจ่ายภาษี ประชาชนพร้อมยินดีที่จะชำระภาษีนะ ชำระภาษีเพื่อ เอาไปเป็นงบประมาณคงคลังให้ พวกเขาเนี่ยได้มาบริหารประเทศกัน เขาชอบเป็นนักบริหารไม่ใช่หรือ ก็ผมไม่ค่อยนั่นอ่ะ ภาษีมาจากไหน เนี่ย มาจากกรมสัมปทานมิต กรมศุลกากร สัมปทานมิตนี่ไปหัก จาก หัวจ่ายพลังงานจากโรงกลั่น การนำเข้าพลังงานในประเทศอ่ะ ปุ๋ยเคมีต่างๆ มันเป็นวงจรในเนี่ยต้นน้ำอ่ะ เพื่อจะมาสร้างอาหารให้คนในประเทศได้บริโภคกัน อย่างนั้นมาผมเข้าใจ หรือว่ามันเป็นภาษียาสูบเฉยๆ ภาษีโดยตรงปิโตรเลียม อะไรพวกเนี้ย ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงนะ ไม่มีจะจ่ายอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ ไอ้หน้าเนี่ย ไอ้ยุทธเนี่ยมันเอาอะไรมาแปะคิ้วมันหนาปึกเลย ดูหน้าค่าตาแล้วไม่ให้คุณประยุทธ์จันทร์โอชาเลย ยังดีที่มันเขียนว่าประยุทธ์สอง มันไม่ใช่ไอ้ประยุทธ์หนึ่ง มันเป็นอวตารอีกเวอร์ชันหนึ่งของท่านพลเอกประยุทธ์เหรอ ลองหาอ่านดูแล้วกันนะ มันวายวอดจนเขาต้องอยู่ไม่ได้นะ มันคงจะหมดเกลี้ยงเลย พระเทพ กับภูเก็ตกับทหารอากาศนั่นยังไงถึงตกกระไดพลอยโจรไปได้ ปล่อยให้ทหารอากาศกลุ่มไอ้สถิตพงษ์นะ เข้าทำการปกครองประเทศมาสิบกว่าปี นี่ไอ้สักเนี่ยตัวดีเลย ตามไม่ทัน แล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าตัวจริงเขายังมีชีวิตอยู่ป่ะ ถ้าอยู่ เชิญเขามาเล่าเรื่องให้ฟังนะ ประชาชนอยากรู้หลายเรื่องเลย เรื่องหนี้สาธารณะไม่เป็นไรอะ ปิดประเทศไปแล้ว ไม่มีองค์การสหประชาชาติ หนี้สาธารณะก็ยกเลิกไป ถือว่าเป็นประเทศตัดหางปล่อยวัด <laughs> ไม่มีใครเขาคบเป็น เป็นแบล็คลิสต์นะ อันตราย อันนี้มาดูผู้บริหารกระทรวงการคลัง เจอบนไอ้นี่ประจำเลย เวลา ผมนั่งรถไปประมาณทุ่มเกือบทุ่มอ่ะ เขาก็มาขึ้นรถพร้อมผมอ่ะ ลงมาจากกระทรวงการคลัง เป็นลักษณะพวกวังไปเข้าเวรอยู่ เนี่ยข้าราชการกระทรวงการคลัง เพราะอยากรู้ว่าเนี่ยเวลาเขาเลือกตั้งไอ้อบต.เสร็จแล้วเนี่ย เทศบาลตำบลเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะเอาเงินที่ไหนมาเบิกจ่ายโครงการต่างๆนะ จ่ายเงินเดือนพนักงาน พนักงานจ้าง มันต้องจ่ายข้าราชการการเมืองประจำด้วย ไม่ได้โจมตีอะไรอะ สงสัยว่าความเป็นไปได้มันมีไหม แล้ว แล้วไปประชุมวาระกันเนี่ย ประชุมวาระตาม ครั้งต่างๆ พอประชุมเสร็จแล้วมันไม่ใช่ไปนั่งเล่นละครหรอกกันเนี่ย เสียเวลา อยู่บ้านเฉยๆก็ได้ ถ้ามันไปประชุมแล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้นน่ะ ประชุมเสร็จแล้วสั่งการเขียนคำสั่งต่างๆ บอก อ้าว ไป ไปทำถนนตรงนู้นตรงนี้ ไปขุดบ่อน้ำ ไปสร้างอะไรต่ออะไร มันใช้เงินทั้งนั้นเลย ก็ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงกันนะ นี่ก็ไม่ได้โจมตีนะ ไม่ได้โจมตีแต่ว่า ประเมินความเป็นไปได้อะ ในความรู้สึกส่วนตัวของผมรู้สึกว่าแขกลูกหลานในชลิตที่อยู่ในวังเนี่ย เขาจะเข้ามา เขาจะเข้ามาเป็นข้าราชการในคราบของ เข้ามาเป็น เป็นมาเฟียปกครองท้องถิ่นในคราบของข้าราชการส่วนท้องถิ่นไง อยู่บนไอ้เนี่ย อยู่ตั้งแต่ระดับของธงชัยเย็นประเสริฐเลยธงชัยก็หายไปแล้วไม่ใช่เหรอ อยู่เรื่อยลงมาจนถึงเทศบาล ปกครองในขณะที่ไอ้ ไอ้คนเนี้ยไอ้คนเนี้ยเป็นคนสั่งเป็นพวกวัง พวกนี้มีควบคุมสารสินควบคุม ซี พี ออนได้ เขามีเงื่อนไขมีชนะของเขา คงลักษณะจับตัวประกันนั่นแหละ เนี่ยไอ้พวกนี้โดนทั้งนั้นแหละ ลูกเมียไปคุมขังอยู่ที่ต้องมายืนเข้าแถวอย่างนี้ อ๋อเป็นอย่างนั้นเลย เจอไอ้วังชุดนี้เข้าไป พังงา <laughs> พังงาสายโจรนะ ภูเก็ต แสดงว่าภูเก็ตมีสองพวกนะ หักหลังกันสู้กัน มีสายคอม แสดงว่าเยอรมันเนี่ยไปสอนไปเสี่ยมเอาไว้ เยอรมันก็มีสองพวกจะบอกให้ เยอรมันซีเมนต์กับเยอรมันคอมมิวนิสต์ มันมาพร้อมกันเลย แล้ว แล้วประชาชนจะทำอย่างไรในเวลานี้ ก็ผมประเมินในนี่สถานการณ์ดู แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็ สำหรับพี่น้องชาวตำบลบางพลับ ไม่ต้องไปสนใจว่าไอ้ป๋องตัวจริงหรือตัวปลอมอย่างไรเวลาถ้าสมมุติว่าโดนบังคับหรือขอร้องให้ไปเข้าหน่วย อย่าไปคนเดียวนะ ถ้ารู้สึกว่าง่วงนอนหรือมึน หรือไปตกอยู่ในสถานะที่เป็นวงล้อมก็ ต้องเอาตัวออกมา ถ้าตัดปัญหาคือไม่ต้องไปเลือกซะเลยหมดเรื่อง มันไม่มีตัดสิทธิ์ตัดอะไรระบบการปกครองมันไม่ปกติแล้ว การยกเลิกบัตรการตัดสิทธิ์อะไรมันไม่มีแล้วมันไม่ใช่ระบอบ ประชาธิปไตยเหมือนเดิมอ่ะ มันนอกกรอบอยู่แล้วเนี่ย มันยังไม่ลงตัวเขาก็ไม่ปฏิญาณว่าเขาจะพยายามเอาให้กลับเข้าทาง พวกเราก็สับสนเราก็รอฟังข่าวอย่างนักปกครองอยู่ ไม่มีใครปฏิญญาตัวตนตนเองต่อสาธารณะ สื่อเลยต่อสื่อสาธารณะเลยว่าข้าพเจ้ากลุ่มข้าพเจ้าเป็นใครบ้างอะไรอย่างเงี้ย มีกี่คนกี่คนจะขอมาอาสาทำงานรับใช้แผ่นดินอะไรไม่มีใครประกาศเลย ก็เข้าไป ไปด้วยความระวังกันแล้วกัน ก็ไม่มีอะไร ครับแค่นี้